คือตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในค่ายทหาร มึงด่วนตายกันทำไมวะ
มามารับแล้ว
คือตอนนี้นะครับผมอันนี้เป็นคลิปคลิปใน
เฮ้ย พี่เมียมารับเลย
live stream นะครับเออ
มามามา
ก็คือเราจะพูดถึงเรื่องการเข้าค่ายทหารแล้วแบบ
เออ
ไม่ติดดาวไงดีไหมล่ะ นะครับ ปื้มนี่ปื้มเป็นคนเล่นใหม่ครับผมเข้าค่ายทหารไม่เป็นนะครับผม
ครับผม
เมียรับหน่อย
สุดยอดถังบลาว
หลุด
อุ้ยดีว่ะแบบว่าเข้าค่ายทหารแบบไม่ติดดาวแม้แต่ดาวเดียวอย่างเงี้ย
อ่าโอ้โหมาแล้ว
เมียรับหน่อยพี่เมีย
ผู้ชนทน ดูครับก็ถ้าไม่เชื่อก็ดูได้ครับผมเพราะว่ามันไม่มีจริง
หลุด หลุดเพิ่มหลุด
หลุดอ่า อาร์ พี ปื้มครับผม
กูออกมาเพื่อกูเข้าต่อแล้วกัน
<laughs> โอเคครับก็เข้าไม่ติดดาวถามว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับเมียบอกคุณผู้ชมนิดนึงครับ
แฮกเกอร์ครับ
แฮกเกอร์แน่นอนครับเพราะว่าปกติเนี่ยเข้าค่ายทหารมันต้องติดเท่าไหร่นะสี่ดาวเนาะ
อืม
เอาหลุดเหรอ
โอเค
ไก่
ก็คือ
หลุดเหรอ
ย่างสี่ดาวเลย
โอเคเรามาแจ้งข่าวแค่นี้เลยครับก็คือถ้ามีเดี๋ยวนี้มีแฮกเกอร์ระบาดนะครับผมที่แบบไม่ติดดาวอะไรง่ายๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวจบคลิปนี้ละ bye